ล่าสุดเห็นบอกว่าโดนแฮ็กอินสตาแกรมยังไงบ้างคะ
ใช่ โหมันน่ากลัวมากเลยร้องไห้เลยอะเพราะว่าเพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งก็คือวันนั้นน่ะคือมีตื่นมาแล้วมีก็เอ่อ
อ่า
ทุกคนมีตื่นมาแล้วมีไม่ได้เล่น Instagram เลยก็คือทำนู่นทำนี่เตรียมตัวจะออกไปทำงานแล้วก็เพื่อนๆทุกคนก็โทรมาไลน์มาอะไรแบบโพสอะไรของเธออะไรอย่างเงี้ยมีก็แบบอะไรยังไม่ได้โพสอะไรเลยยังไม่ได้เล่นเลยแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยแบบมันมีแบบวิดีโอคนจีนอเมริกันคนนึงแบบโพสท่าเต้นประหลาดๆอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีก็เลยเข้าไปดูแล้วคือมีเข้า
อืม อืม อ่า
Instagram ตัวเองไม่ได้ก็คือเขาก็เปลี่ยน
อืม
password มีไปเลยค่ะแล้วมีก็เลย
อ่า
มีก็ตกใจมากโทรหาเพื่อนทุกคนว่าแบบทำยังไงดีเพราะไม่เคยโดนแฮ็กมาก่อนค่ะแล้วก็เผอิญมีรุ่นพี่ที่สนิทคนนึงค่ะแล้วเขาก็แบบ เออเขาเป็นคอมวิสาสเขาจะรู้เรื่องอะไรพวกนี้เยอะค่ะแล้วเขาก็บอกว่ามันมีการแฮ็กหลายรูปแบบก็คือจะเป็นทาง password ทางอีเมลเอ่อมีอีกหลายรูปแบบที่มี่จำไม่ได้อะค่ะแต่เขาก็เลยเช็คให้มี่ดูว่าของมี่มันถูกแฮ็กทางอีเมล
อืม
ซึ่ง ที่มี่ใช้ก็คือมีเป็น Hotmail อะค่ะแล้วเขาก็บอกว่า Hotmail เนี่ยเป็นเป็นเครือข่ายที่แฮ็กง่ายสุด
อืม
ถามแล้วมี่ก็เลยตอนแรกมี่ก็เลยไปตั้ง Instagram ใหม่เผื่อไว้ก่อนเพราะไม่แน่ใจว่าจะได้คืนมาไหมแล้วปกติถามคนอื่นที่เขาโดนแฮ็กไม่เคยได้คืนกันเลยแล้วก็เอิญว่ารุ่นพี่มี่เขาก็เลยแบบ
อืม
search ทำไปทำมาเขาก็เลยบอกว่าเออได้คืนมาละ ใช่ก็เลยแฮ็กคืนมันคือการแฮ็กคืน คือไปแฮ็กเกทับเขาอีกทีนึงเออก็เลยโชคดีได้คืนมาค่ะ
อ่า อ่าจะมีอะไรเสียหายบ้างไหมคะหลังจาก
ไม่มีค่ะเพราะพอมีได้คืนมีก็เลยลบลบเอ่อไอ้โพสที่เขาโพสไว้ออกแต่ดูมันก็ตลกดีเหมือนกันนะมันเป็นการเต้นตลกตลกดีอะค่ะแต่ว่าเอ่อก็คือหลังจากนั้นก็คือป้องกันตัวเองด้วยการเปลี่ยน
อืม
password บ่อยๆก็คือเพื่อนๆก็จะโทรมาถามมี่ว่าต้องทำอะไรบ้างเปลี่ยน password แล้วก็เปลี่ยนเครือข่ายที่ที่เราใช้ในในตัวเป็นอีเมลอะค่ะ
พี่มี่กลัวจะโดนแฮ็กคืนกลับไปไหมคะ
กลัวเหมือนกันแต่นี่ก็มี่ก็พยายามป้องกันทุกวิธีแล้วนะแต่ถ้าเกิด คือถ้าเกิดเขาใช้วิธีอื่นแฮ็กเข้าไปมี่ก็คงร้องไห้อีก
แสดงว่าเราก็ซีเรียสตรงนี้พอ
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วรูปมี่คือมี่เล่นตั้งแต่สมัยแบบ follower แบบคลิกไลค์ประมาณสามคนอย่างเงี้ยคือเล่นแบบสมัยแบบ สามสี่ ปีที่แล้วอะค่ะตอนมันเพิ่งเริ่มใหม่ๆแล้วไม่มีรูปแบบที่มันมีแบบคุณค่าทางจิตใจเรามากกว่าเยอะเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนโทรศัพท์บางครั้งรูปมันก็ไม่ได้ตามมาด้วยหรือเราทำโทรศัพท์พังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีใน
อืม
Instagram ที่เรายังพอเก็บไว้เป็นที่ความทรงจำได้
เขาแฮกไปนี่เขาเก็บ
ใช่ที่ไปบวชกันหรอ อนุโมทนาบุญ เธอเหมือนฉันแล้วฉันก็มีคิ้วเหมือนกันเลย
เอาคุยกันปะ
ก็คือ เขียนเขาได้นะ อ๋อก็คือก็คือใช่ตอนที่มีตอนแรกๆเลยมี่ก็บอกว่าใครที่ยังสามารถที่จะเข้าไปดูของมี่ได้เนี่ยให้ช่วยแบบ save รูปไว้ให้หน่อยเพราะมันเยอะมันพันกว่ารูปอะสงสารแฟนคลับเหมือนกันที่เขาต้องคอยคอย save ให้ แล้วพอได้คืนมาก็เลยบอกว่าสงสารไม่ต้องหรอกเพราะว่าเขาก็ต้องทำงานกันก็ออกมามานั่งตามรูปเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็คงต้องนั่งเก็บเองค่ะเป็นพันรูปอ่ะเออ
มีอะไรอยากฝากบอกคนที่แฮ็กไหมคะพี่
ไม่เชื่อไม่ใช่คนไทยค่ะดูจากโพสต์แล้ว นะคะแต่ถ้าสำหรับพี่ๆคนไทยที่ชอบแฮกอะค่ะอย่าแฮกเลยคือจริงๆแล้วของพวกนี้มัน คือบางคนเขาไม่ได้เก็บไว้เป็นแบบสำหรับสื่อการการโปรโมตตัวเองอย่างเดียวอะมันคือมีคุณค่าทางจิตใจแล้วก็ก็สงสารเขาอะเออบางสิ่งบางอย่างมีรูปกับคนที่อาจจะ อาจจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันทำให้เรารู้สึกว่าเออแบบความทรงจำเหล่านั้นมันเอากลับคืนมาไม่ได้แล้วแล้วสิ่งที่เขามีก็คือแค่รูปพวกนี้
อย่างล่าสุดก็มีข่าวอินสตาแกรมอีกแล้วผมบอกว่าพี่อ้ำพัชราภา unfollow เรา
unfollow มีก็ตอนแรกตอนนี้ไม่รู้คือมีไม่รู้มีไม่ไปนั่งเช็คว่าใครยัง follow มีอยู่อะค่ะแต่ว่าถ้าที่มีทราบคือพี่อ้ำก็ออกมาพูดแล้วค่ะว่านางเผลอกดโดนซึ่งตัวมี่เองก็เคยเผลอไปกดแบบ unfollow คนอื่นเขาเหมือนกันโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะแล้วตอนนี้พี่อ้ำก็ยัง follow มี่อยู่นะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้คิดว่าไม่มีประเด็นอะไรค่ะเพราะมีเผลอกันได้ค่ะ
อืมอืม
ที่เขามองว่าเกาเหลานี่ก็คือ
เออ
พี่ไม่เคยมีเรื่องกับพี่อ้ำเลยทุกวันนี้เจอกันตามซูเปอร์ตามอะไรต่างๆก็ยังคุยกันได้แต่พี่อ้ำก็เป็นคนตลกอยู่แล้วค่ะเขาก็เป็นคนเฮฮาน่ารักอยู่แล้วค่ะไม่ไม่เคยมี issue ประเด็นอะไรกันแล้วเล่นละครด้วยกันได้ไม่มีอะไรค่ะ
อืม อืมหลายๆคนมองว่าเหมือนเราสนิทกับชมพู่มากจนแบบเขาไม่ค่อยโอเคหรือเปล่า
นี่ว่ามันไม่เกี่ยวกันนะคะมันเป็นการแบบสร้างข่าวให้คนไม่ชอบกันมากกว่าค่ะแต่ว่าสำหรับมี่เองมี่
อืม
มีเชื่อว่าไม่ไม่มีใครมีปัญหากับใครค่ะตอนนี้ทุกคนก็ใช้ชีวิตของตัวเองให้ราบรื่นดีๆอยู่
อืม
พี่ค่ะขออนุญาตถามถึงเรื่องพี่ชมบ้างอย่างล่าสุดได้ดูอินสตาแกรมของพี่โน้ตไหมคะที่เขาแท็กไปหาพี่ชมแล้วก็เขียนว่าจะมีข่าวดีในปีหน้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราในฐานะเพื่อนสนิทแก๊งเดียวกันเขามีแบบซาเขามีปรึกษาอย่างนี้ไหมคะ
ก็ก็รู้มาบ้างค่ะพูดอะไรมากไม่ได้ค่ะไม่ใช่มัน
อันนี้พอทราบไหมคะว่าถึงขั้นไหนอะไรยังไงแล้ว
มันไม่ใช่เป็นเรื่องของมี่ที่มี่จะพูดได้ค่ะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาค่ะไว้เขาพร้อมเมื่อไหร่เขาคงพูดเองค่ะ
แต่เราก็รู้ในส่วนหนึ่ง
จะเก็บเป็นเซอร์ไพรส์หรือยังไงคะ
ก็รู้บ้าง
แต่ก็เป็นข่าวดีเนาะ เนาะเนาะ
ก็น่าจะดีนะคะดูจากงานวันเกิดที่ผ่านมาค่ะก็น่าจะดีค่ะ
คิดว่าปีหน้าใช่ไหมคะพี่
นี่อันนี้เป็นเรื่องของเขาสองคนเลยอะค่ะมีไม่ไม่ไม่อาจทราบได้จริงๆเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาก็จะบอก
เขามีมาแบบปรึกษาเราในฐานะเพื่อนอย่างนี้ไหม
เราก็มีเราก็มีคุยกันตามสาวผู้หญิงผู้หญิงอยู่แล้วอะค่ะว่าอะไรยังไง
เขาพร้อมไหมคะพี่เท่าที่เขาปรึกษาเรา
อ่าว่ามา ว่าเขาพร้อมแล้วนะนี่ว่าเขาดู happy ดีค่ะ
เป็นงานใหญ่หรือเปล่าคะปีหน้า
เขินแทน เขินแทนอ่ะเออ ไม่รู้เดี๋ยวให้เขาเป็นคนพูดเองดีกว่า
เราก็เต็มตัวเต็มที่เนาะ
อยากอวยพรอะไร
ตัดชุดแล้วจ้า
อยากอวยพรอะไรล่วงหน้าเลยไหมคะพี่เอมมี่ค่ะ
รักนะทั้งคู่เลยก็ อ๋อเวลาพูดรูดพื้นเลยน้ำตาจะไหล ก็ ก็มีชอบมี จุดที่มี่ชอบชมที่สุดคือเวลาเขามีความสุขที่สุดแล้วเราจะเราหน้าตาเขาไปหมดเลยอะถ้าถ้าทุกคนตามอินสตาแกรมมี่ก็จะเห็นว่า เวลาเขามีความสุขแล้วแบบโลกมันดูแบบสดใสมากอะชอบตอนนี้ที่สุดของเขาเลย
เหมือนเราเป็นเพื่อนเขาอยู่กับเขามาตลอดเวลานี่คือแบบเห็นช่วงเขาตอนมีความสุข เป็น
ตั้งแต่มีรู้จักชมมาเกือบสิบปีเนี่ยนี่ว่าตอนนี้ชมคือเบิกบานสุดแล้วอ่ะคือเป็นช่วงวัยที่เขาสวยที่สุดแล้วก็ happy ที่สุดแล้วมีก็ยินดีกับเขาค่ะ
ตอนเรารู้ข่าวนี้แบบ อะไรหลังจาก
คือจริงๆมันก็ไม่ได้แบบคือคือเราจะคุยกันตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้อาจจะไม่ใช่ข่าวใหม่ที่มีต้องแบบโอ้โหต้องช็อกรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามีก็ได้ยินอะไรมาเยอะแล้วพอมันมีอะไรดูเป็นแบบกิจลักษณะเราก็เราก็ดีใจด้วยเหมือนเหมือนเป็นตัวของตัวเองเลยอะเออดีใจมากค่ะ